สวัสดีครับ ปลาคาร์ฟไงครับ วันนี้เราจะทำให้น้ำของปลาคาร์ฟใสกระเดิมครับเวลาเราใส่จุลินทรีย์น้ำก็ไม่ค่อยใสมากเลยนะครับ เราจะใส่ให้ใสกระเดิมนะครับ บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้นี่คลิปนี้ของบาบาต้า
ให้ป๊าป๊าเป็นคน
สุริยะนะครับ
ให้ป๊าป๊าเป็นคนเล่าเหรอ
ใช่ครับให้ป๊าป๊าเป็นคนถามนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นนะครับ
ให้ป๊าป๊าเป็น
ไปนั่งเล่นห้องนะครับบ๊ายบายนะครับ
อ๋อ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวตอบเองนะครับ
ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเป็นมือใหม่เนาะ เพิ่งเลี้ยงปลาคาร์ฟได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ ปัญหาแรกที่เจอเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับ ปลาน็อกน้ำครับ ซื้อปลามาแล้วกำลังจะกักโรคนะครับ เติมน้ำเข้าไปลืมระมัดระวังเรื่องคลอรีนนะครับ ทำให้ ปลาก็จะมีอาการต้องการออกซิเจนนะครับ คีบหบ นะครับ อย่างเห็นได้ชัดเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ว่ายแล้วก็ลอยแบบ ดิ่งทิ้งตัวนะครับ นี่คืออาการของปลาน็อกน้ำที่เจออันดับ ปัญหาแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็กักโรคปลานะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 10 วันนะครับ ก็ใช้สูตร 147 นะครับ ก็ศึกษาตาม YouTube ช่องต่างๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็ปรึกษาดูจากพี่ๆในกลุ่มปลาคาร์ฟต่างๆนะครับ ก็ เอาปลาใส่กะละมังแบบบ้านๆเนี่ยนะครับ ให้เขาปรับสภาพอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็เทลงนะครับ น้องๆได้บ้านใหม่นะครับ ก็ดูสดชื่นตื่นเต้นนะครับ แต่ว่าดูบ่อแล้วมันยังโหลงอยู่นะครับ ผมก็เลยสั่งปลามาเพิ่มอีก ประมาณ 15 ตัวนะครับ 3-4 4 กล่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเจอปัญหาที่แบบ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็คือ เราไม่พร้อมในเรื่องของบ่อกักนะครับ คือบ่อกักแค่ประมาณน้ำ300 กว่าลิตร แต่จะต้องกักปลาประมาณ 15 ตัวนะครับ ซึ่ง ออกซิเจนก็ไม่พอนะครับ ปลาก็เหนื่อยจากการเดินทางมากนะครับ ผมจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้อง คือไม่อยากจะทำเลยนะครับ ก็คือเอาปลาทั้งหมดไปกักรวมกันในบ่อเลี้ยงนะครับ ซึ่งปลาทั้งหมดที่สั่งมาเนี่ยสั่งมาจาก4ฟาร์มเลยนะครับ ก็พี่ๆหลายคนก็ไม่แนะนำให้กักปลารวมกันแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่มีทางเลือกจริงผมก็เลย จำเป็นต้องกักปลารวมกันนะครับ ซึ่งแรกๆก็ดูดีมากครับทุกคน ดูฟินมากนะครับ ปลาดูสดชื่นร่าเริงไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ คือว่ายปกตินะครับ แต่สิ่งที่ผมกังวลอยู่ตลอดเวลาครับ ก็เกิดขึ้นครับทุกคน นั่นคือ 1 ครับ แฉลบ 2 แฉลบ 3 แฉลบครับ เขาก็จะวนเวียนกันแฉลบอยู่อย่างเงี้ยนะครับ หลายๆตัว ทำให้ผมก็ต้องกักโรคอีกครับ 1 4 7 10 ครับ รวมระยะเวลาแล้วนะครับ คือตั้งแต่ลงปลามาเนี่ย ได้ให้อาหารอยู่วันเดียวเท่านั้นครับ เสียเวลากักโรคไปอีกแล้ว 20 วันนะครับ อันนี้ก็อยากฝากทุกคนเลยนะครับว่าการรวมปลาจากหลายๆฟาร์มเนี่ยไม่แนะนำนะครับ วันนี้นะครับก็คือวันที่ ปลดกักวันแรกนะครับ บ่อน้ำใสมากนะครับ ปลาสดชื่นนะครับ ดีใจมากนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ ก็เลยให้น้องคีตะนะครับ มาลองให้อาหารดูนะครับ ปลาเชื่องเร็วมากนะครับ ปลาเชื่องเร็วมาก น้องก็ลองให้อาหารดูนะครับ จะเห็นว่า แก้วที่น้องถือเนี่ย ผมชั่งน้ำหนักดูแล้วนะครับ ก็ประมาณ100กรัม ผมก็จะให้วันละ100กรัมนะครับ100กรัม ก็คือ แบ่งให้ทั้งวันนะครับ วันละ100กรัม เช้าเที่ยงเย็นนะครับ ช่วงนี้ work from home ก็ให้บ่อยหน่อยนะครับ แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่า หลังจากให้อาหารเสร็จเนี่ยนะครับ น้ำที่บ่อขุ่นครับ คือน้ำไม่ใสนะครับ ไม่เคยรู้เลยว่า มันจะต้องเจอกับปัญหานี้นะครับ ก็เอ๊ะ คิดอยู่ตั้งนานนะว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เลยลองซูมใต้น้ำดูนะครับ ก็จะเจอกับ เศษของ อาหารนะครับ อาจจะเพราะว่าเรา บ่อเราเล็กนะครับ เราเลี้ยงปลา 20 กว่าตัวเนาะ แล้วก็ให้อาหารทั้งวันนะครับ ก็ทำให้ระบบกรองมันอาจจะทำงานได้ไม่ดีนะครับ ซึ่งระบบกรองที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นระบบกรองแบบประหยัดนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ ช่องแรกนะครับ ก็ปกติช่องนี้ผมจะใส่อวนบอลนะครับ แล้วก็ช่องที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอวนประมาณ 5 กิโลนะครับ ช่องที่3ก็จะเป็นหินภูเขาไฟกับหอยเปลือกหอยนางรมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ล้นน้ำไปช่องที่4ดูดเข้าบ่อ ผมก็เลยนะครับ ลองที่จะเพิ่มเติมคือใส่จุลินทรีย์เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็คือใส่จุลินทรีย์เข้าไป อันดับแรกของการใส่จุลินทรีย์น้ำก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนนะ น้ำก็จะเริ่มใสนะครับ กลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่านะครับทุกคนมันก็ยังใสไม่สุดนะ คือมันควรที่จะใสแบบใสเหมือนตอนที่เราลงปลาใหม่ๆครับ ก็หาวิธีอยู่นานนะครับทุกคน เนี่ยนะครับทุกคนดูน้ำนะครับ เหมือนจะใสแต่จริงๆเขาไม่ใสนะครับ คือผมก็ล้นน้ำก็แล้วนะครับ เติมจุลินทรีย์ก็แล้วนะครับ กรองช่องแรกที่ต่อจากสะดือบ่อ ก็ล้างทุกสัปดาห์นะครับ กรองก็เพิ่งล้างนะครับ ก็ยังไม่ใสนะครับ สุดท้ายครับทุกคน ผมบังเอิญไปเจอเจ้าแผ่นนี้นะครับ เขาเรียกว่าแผ่น Geotextile นะครับ ทุกคนดูครับ ผมใส่ Geotextile ลงไปที่ช่องกรองช่องที่ 3 นะครับ น้ำนะครับ จากเมื่อกี้ยังไม่ใส่นะครับ ตอนนี้คือใส่ลงไปแล้วนะครับ วันเดียวเท่านั้นครับทุกคน น้ำกลับมาใสเหมือนกับวันแรกๆที่ลงปลาเลยครับทุกคน ใสมากครับ ให้อาหารปกตินะครับ หลังจากให้อาหารไป 3 รอบนะครับทุกคน ดูครับ น้ำก็ยังใสอยู่นะครับ ยังใสอยู่เนี่ยครับ ก็ความสุขนะครับของคนเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ก็คือปลาสุขภาพดีนะครับ น้ำใส เรามีเวลาได้ชื่นชมเขานะครับ มันคือความสุข สุขมากๆเลยนะครับ เพลิดเพลินมากๆด้วยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ